ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไม่สวัสดีค่ะเลยลูก เอ้ย ส่งหลานไปโรงเรียนกันนะคะ ส่งหลานไปโรงเรียน วันนี้คุณตาหยุด มีคนขับรถ ไปส่ง ตาแล้วตาแล้วไป เด็กเจ๊
看看这。
วันจันทร์ก็จะเยอะหน่อย มีกระเป๋าผ้าห่ม ตางเข็นอันนี้ออกเลย เห็นมอไซค์อันนี้ ไม่ตรงส่งนะคะ รถมอเตอร์ไซค์หลายคัน <laughs> บ้านนี้มีรถมอเตอร์ไซค์4คัน 5คัน ที่จอดรถก็จะจอดที่ใครที่มันนะคะ มีหมายเลขนะคะ ที่จอดรถนี่เขาก็ต้องซื้อเอานะคะ ซื้อเอาเช่าเอา ไปกัน ไปส่งหลานไปโรงเรียน คุณยายก็จะนั่งข้างหลังกับหลาน มืดหน่อยนะคะ มืดหน่อยนะอยู่ในนี้ อยู่ชั้นใต้ดิน ตอนนี้เวลาไต้หวันก็8โมงเช้านะคะ ไปโรงเรียนสายอีกตามเคย ไปกินอาหารเช้าที่โรงเรียนค่ะ ยายก็คืออาการร้อนรุ่มรุ่ม เราอยู่ชั้นใต้ดินชั้นที่2ของชั้นใต้ดินนะคะ มันมี2ชั้นชั้นใต้ดิน ที่จอดรถก็จะเป็น แต่ละชั้น ก็จะมีหมายเลขประจำที่จอดรถของตัวเอง ตึกที่อยู่คอนโดนี่มีทั้งหมด14ชั้นค่ะมี14ชั้น คุณนายปุ้ยก็อยู่ชั้น8เสียงพูดจะเบาหน่อยเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนแล้ว ถ้าอยู่ชั้นใต้ดินไม่มีสัญญาณนะคะอันนี้อัดวิดีโอมันก็เลยอัดได้ แดดเปรี้ยงๆเลยบรรยากาศวันนี้นะคะ บรรยากาศที่ไต้หวันตอนนี้แดดเปรี้ยงเลย บ้านเราก็จะมีเซเว่นใกล้ๆบ้านนะคะมีเซเว่นก็สะดวกสบาย ร้านสะดวกซื้อ ฝั่งนี้ก็ เป็นสวนสาธารณะ ก็จะมีคนแก่มาออกกำลังกายกัน คนเกษียณอายุมาออกกำลังกาย ก็กำลังซ่อมแซมโอ้เขาจะทำหลังคาได้พี่เนี่ย ที่ตีเล่นบาส โรงเรียนก็ไปได้หลายทางนะคะเราก็จะมาทางนี้ ขึ้นจากชั้นใต้ดินเราก็จะเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็วนขวา
阿妈，你看那边。
เขาจะทำสะพานลูก ทำให้มันกว้างกว่าเดิมแต่ก่อนมันเป็นสะพานเล็กๆนะคะแค่เฉพาะมอเตอร์ไซค์ขี่ได้ ตอนนี้เขากำลังทำใหม่
多多多多鸽子。
อันนี้เป็นสวนใกล้บ้านร่มรื่นมากนะคะ
阿妈，
เขียวชอุ่มเลยฝนตกใหม่ๆ
阿妈，我闻到咖啡味。
เสือ ขนาดยายจิบกาแฟมายายอ้าปากหาวอดวอด
阿妈，好，上面好多鸽子在上班呢。
อันนี้บรรยากาศ สองฝั่งถนน เราก็กำลังจะพาหลานๆไปโรงเรียนนะคะ คุณตาก็อย่าขับเร็วร้าย ถึงแล้ว ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาล อะไรลูก
好痛，
นาวีท่อง ถึงแล้วค่ะ
肚子痛，妈妈肚子痛。